จบดราม่าได้หรือยังเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่าง RyuJunYeol HanSoHee และ Hyeri ที่กลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียลไม่ใช่น้อยค่ะ วันนี้recap คมชัดลึกบันเทิงจะพามาไล่เลียงแต่ต้นว่าทำไมถึงกลายเป็นประเด็นร้อนขนาดนี้ค่ะ เรื่องราวมันก็เริ่มต้นมาจากการที่สายจิ้นคู่รักซอกตึกระหว่าง RyuJunYeol และ Hyeri นั้นต้องใจสลายเมื่อทั้งคู่ได้ออกมาปิดฉากจบความสัมพันธ์ทั้งหมด แปด ปี หลังจากที่รู้จักกันในซีรีส์เรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่ง RyuJunYeol และ Hyeri นั้นได้ออกมาปิดฉากความสัมพันธ์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน กระทั่งเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นสื่อเกาหลีได้มีรายงานว่ามีคนตาดีพบ HanSoHee นางเอกสาวสุดฮอตและ RyuJunYeol ณเกาะฮาวายในช่วงเวลาเดียวกันจนเกิดข่าวลือว่าทั้งคู่กำลังออกเดทแต่ว่าทางต้นสังกัดของทั้งสองนั้นได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ขอตอบเรื่องเดทเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินพอออกมาตอบเช่นนี้แล้วก็ไม่วายเจอชาวโซเชียลขุดกันสนั่นเพราะว่าทางด้านของแฟนเก่า Hyeri นั้นซึ่งเป็นแฟนเก่าของ RyuJunYeol ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story โดยเป็นรูปภาพธรรมดาปกติแต่แคปชั่นนั้นระบุคำว่าน่าสนุกดีก่อนจะมีคนตาดีเห็นว่า Hyeri นั้นได้ unfollow ไอ จี ของ RyuJunYeol เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านของ HanSoHee นั้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมาได้มีการโพสต์ ไอ จี Story เป็นรูปน้องหมาถือมีดสุดแซ่บระบุแคปชั่นแซ่บยิ่งกว่าฉันไม่ชอบคนที่มีคนรักอยู่แล้วฉันไม่เป็นเพื่อนกับคนที่มีคนรักด้วยซ้ำและไม่ชอบเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของผู้อื่นแม้ว่ารายการเรียลลิตี้ออกเดท Exchange จะน่าสนใจแต่ชีวิตของฉันก็ไม่ใช่แบบนั้นพร้อมกับปิดท้ายด้วยคำเดียวกับที่ Hyeri พูดว่าก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะทำให้หลายคนนั้นได้มีการนำไทม์ไลน์ระหว่างการพบกันของ RyuJunYeol และ HanSoHee มาเทียบกับการเลิกกันของ Hyeri กระทั่งวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนั้นทางต้นสังกัดของ RyuJunYeol และ HanSoHee ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันค่ะซึ่งทางด้านของ HanSoHee ยังได้ออกมาโพสต์ผ่านบล็อกส่วนตัวยอมรับว่าตอนนี้กำลังออกเดทกับ RyuJunYeol พร้อมกับเปิดเผยไทม์ไลน์ว่าได้รู้จักกันผ่านนิทรรศการหนึ่งซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มีนาคมซึ่งเป็น สอง วันหลังจากที่มีข่าวการเลิกลาของ RyuJunYeol โดย HanSoHee ได้ระบุว่าเธอรู้จักกับช่างภาพซึ่งเป็นคนที่ทำงานร่วมกับ RyuJunYeol และนับจากนั้นมาทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันและเพิ่งจะทำความรู้จักกันในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่ RyuJunYeol ได้เลิกลากับ Hyeri เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้แล้วยังได้ขอโทษเกี่ยวกับ ไอ จี Story ที่ออกมาโพสต์ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบ เรื่องราวยังไม่จบลงเท่านี้ค่ะ เมื่อ Dispatch สื่อเกาหลีที่ขึ้นชื่อหน่วยข่าวกรองนั้นได้ออกมาโพสต์รูปภาพของ HanSoHee และ RyuJunYeol อยู่ด้วยกัน แต่ว่าท่าทางการอยู่ด้วยกันนั้น HanSoHee ดูมีท่าทีกังวลมองโทรศัพท์อยู่ตลอด ส่วน RyuJunYeol นั้นก็เดินตามอย่างเงียบๆ พร้อมกันนี้ Dispatch ยังได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์โดยระบุว่าช่วงปลายปี สอง พันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้น RyuJunYeol Hyeri ยังปรากฏตัวไปร่วมเฟรมดูคอนเสิร์ตด้วยกัน แต่ว่าเริ่มมีหลายคนต่างสังเกตเห็นหลังจากวันเกิดของ Hyeri ในวันนั้นเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดไปร่วมงาน แต่ว่าไร้เงาของ RyuJunYeol จนกระทั่งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายได้ออกมาบอกข่าวเลิกลา ส่วนความสัมพันธ์ของ RyuJunYeol และ HanSoHee นั้นทาง Dispatch ก็ยังได้ระบุอีกว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้เจอกันในช่วงเวลาที่ทับซ้อนกับการเลิกลาของ Hyeri อย่างไรก็ตามการออกเดทของสองคนที่กลายเป็นข่าวร้อนนั้น ทาง Dispatch ได้แสดงความเห็นว่าทั้งคู่อาจจะรู้จักในช่วงเวลาที่มีข่าวเลิกกับ Hyeri พอดีทำให้ Hyeri อาจจะรู้สึกเหมือนถูกทรยศ หลังจากเรื่องวาวุ่นทั้งหมดค่ะทางด้านของ Hyeri นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยเป็นแคปชั่นหน้าจอสีดำระบุแคปชั่นเกี่ยวกับคำขอโทษค่ะโดย Hyeri ได้กล่าวว่าฉันขอโทษสำหรับการแสดงความรู้สึกออกไปก่อนหน้านั้นฉันไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนจนกระทบกับคนอื่นโดยระบุอีกว่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีรายงานการจบความสัมพันธ์ แปด ปี ซึ่งไม่ใช่การตัดสินใจชั่วครู่เพราะเราได้มีการพูดคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งและ สี่ เดือนต่อมานั้นฉันได้รับบทความหนึ่งขอโทษจริงๆค่ะที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดหลังจากนี้จะระวังคำพูดให้มากขึ้นค่ะ สำหรับเหตุผลที่ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนนั้นนะคะกลายเป็นข่าวร้อนสนั่นโซเชียลขนาดนี้เนื่องจากทั้งสามคน HanSoHee RyuJunYeol และ Hyeri นับได้ว่าเป็นนักแสดงแนวหน้าแห่งวงการเกาหลีที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้แล้วปกติแล้วนะคะข่าวร้อนในวงการเกาหลีจะต้องผ่านการกลั่นกรองมาจากทางต้นสังกัดเสียก่อนซึ่งศิลปินส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวเองค่ะแต่ว่าครั้งนี้นะคะหลายคนต่างออกมาฟาดฟันผ่าน ไอ จี Story ทำให้กลายเป็นที่จับตาในโลกโซเชียลค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวร้อนๆแซ่บๆในฟากฝั่งวงการบันเทิงเกาหลีหลังจากนี้แพลวจะพามา recap อะไรอย่าลืมติดตามกันที่ recap คมชัดลึกบันเทิงค่ะบ๊ายบาย